Wow!
prim
tos wow wow นี่วันนี้เราได้น้ำแข็งแห้งมา นี่ดูเปิดให้ดู นี่ นี่เป็นไง ก้อนเบ้อเร่อเลยใช่ไหมล่ะ
เราก็จะนำน้ำแข็งแห้งมาทำการทดลอง
ใช่ ขั้นแรกเราต้องทำให้มันกลายเป็นชิ้นเล็กๆก่อน นี่ ระวังด้วยนะ เรื่องน้ำแข็งแห้งน่ะมันอันตราย ห้ามเอามือไปจับเด็ดขาดเลยนะ เย้
นี่แตกแล้ว
แตก แตกไม่เยอะเท่าไหร่
เสียงมันแบบ
อ่ะทุกคนดูนะ อันนี้มันน่าสนใจมากเลยทุกคน ดูนะ สาม สอง หนึ่ง นี่ไงอ่ะ
เสียงมันแบบ
น้ำแข็งแห้งกับอันนี้เนี่ยนะ เอาล่ะทุกคนฉันจะอธิบายให้ฟังว่าการที่เราเอาโลหะไปแตะมัน และมีเสียงมันเกิดขึ้นได้ยังไง เพราะว่าน้ำแข็งแห้งเนี่ยมันเป็นก๊าซอัดตัวกันกลายเป็นของแข็ง ซึ่งพอเราเอามาใส่ในนี้ เห็นไหม มันจะแบบฟูออกตลอดเลย
มาเรามาทุบกันต่อ นี่เราได้มาแล้ว นี่เลยคือน้ำแข็งแห้งที่เราทุบแล้ว
โอ้
เดี๋ยวก็จะมาเริ่มการทดลองกันเลย
ทุกคนดูสิผงผงนี่มันเหมือนน้ำตาลเลยอะ ผงผงเล็กๆที่เราทุบออกมา
นี่ก็คือน้ำร้อน เราจะนำน้ำแข็งแห้งใส่ลงไปในชามของเรา
แล้วก็จะเอาน้ำร้อนเทลงไป
แล้วมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น พอประมาณนี้ก็พอนะคะเอาอีกนิดนึงนะ
ก่อนหนึ่ง
โอเค เทน้ำร้อนลงไปเลย
เทลงเลย
หนึ่ง สอง สาม
โอ้ควันขโมงเลย
ว้าว ควัน
ควันเยอะโอ้โห
โอ
จุ๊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 
้ ใส่
volcano โอ้โห
เจ๋งมาก
ควันตรงนี้มันเหมือนเป็นแบบใส่น้ำสีขาวเยอะๆหมอกมาจากไหนเนี่ยโอ้จับต้องไม่ได้ มันเหมือนก้อนเมฆเลยอะ
กินได้ไหมก้อนเมฆจริงนะ กินไม่ได้นะทุกคน ควันนี้กินไม่ได้นะคะ เพราะมันคือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ครั้งนี้เราจะมาทำเหมือนเดิม แต่ว่าเราจะนำแรปมาหุ้ม โอเค
โอเคขั้นแรกใส่น้ำแข็งเหมือนเดิมเลย ได้แค่นี้
ใส่น้ำร้อน
อู้แล้วก็หุ้มรับเลย เร็ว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  เดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด อ๋อเรียบร้อย
พิมอยากให้มันเป็นระเบิดควันออกมา
สนิท
มันน่าจะระเบิดซะอีกนะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าแรปของพิมหนาเกินไปก็ได้ เดี๋ยวพิมลองคิดดูนะว่าจะใช้อะไรมาแทน นี่อันนี้สไลม์พิมทำเองนะ พิมจะมาหุ้มชามที่มีควันอยู่ข้างใน
เพราะว่าแรปมันหนาเกินไป
โอเค ใส่น้ำแข็ง เอาเอาจากตรงนั้น โอ เค ใส่น้ำ
อู้สไลม์หุ้ม โอ้
รอนะ
โหทุกคนดูสิ
อย่ามือแจ๊ติดมือแจ๊
ชีสไลม์มันดีกว่าอีกอะ
โอ้
โอ้ ดูนะ จะปุ้ม อู้หู
มันคือระเบิดควันเลยนะเนี่ย
ทำอีกทีนะเดี๋ยวครั้งนี้โทรขอหุ้มบ้าง
โอเค แค่นี้ก็พอ
เทน้ำครึ่งนึง้
ใส่นำ หุ้มเลย
โอ
โอ้
มันมันบางดิ
เฮ้ยมันมันจะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วจะแตกแล้วจะแตกแล้ว สามสองหนึ่ง
ไม่แตกเลย
โอเค ไม่แตกสักทีอะโอ้ก้อนใหญ่แล้วนะ
ต้องเป่านิดนึง
เหมือนลูกโป่งเลยอะ
เออเหมือนลูกโป่งเลย เหมือนลูกโป่งที่มีควันอยู่ข้างในอ่ะ
มันเป็นลูกโป่งสีขาวไปแล้วทุกคน
ลูกโป่งอัดก๊าซ โอ
โอ้ มันเหมือน
้
volcano เลยอะทุกคน
โห
โอ้สนุกมากเลยขออีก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 เอาอีก very good ขึ้นแล้ว แตก ไหม
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยมันมันพลิกกลับมา
เฮ้ยเจ๋งอะ ดูสิสงสัยว่ามันจะลอยขึ้นไปละ ให้มันใหญ่ๆ ให้มันก้อนใหญ่ เอาละเอาละ ไม่แตก
จะแตกแล้ว
แตก แตกไหมแตกไหมแตกไหม รู้สึกมองดีๆแล้วมันดูแบบ ควันเต็ม อย่าหายใจแรง
ตกใจหมดเลยอะ
โอ้ หนึ่งสองสามปุ้ม นี่
ที่มันเป็นฟองๆแบบนี้ก็เพราะว่าพิมใส่สบู่เข้าไปในสไลม์แล้วถ้าเราใส่สบู่เข้าไปเต็มๆเลยมันจะเป็นยังไง
โหใส่สบู่เข้าไปเต็มๆตั้งแต่แรกต้องใส่เยอะๆเลยนะมันจะ มันอาจจะขึ้นมาเป็นฟองฟองฟองขึ้นไปข้างบนเลยก็ได้
เออเดี๋ยวมาลองดูกัน
นี่ถ้ามีไอเดียใช้สบู่วิปโฟมสิ วิปโฟมอาบน้ำอ่ะเพราะมันเป็นโฟมอยู่แล้วไงมันจะได้โฟมฟูยิ่งขึ้นไปอีกดีไหม
มาเริ่มทำกันเลย
น้ำแข็งแห้ง
เทน้ำร้อน
ใส่สบู่ วิปโฟม
หกเลย ลองคนหน่อยดีกว่า
เริ่มเกิดฟองแล้ว เฮ้ยน้ำแข็งแห้งมันมีเกินมาเหนือน้ำด้วย ใส่น้ำเพิ่มไหม
ลองใส่น้ำเพิ่มดู
เนี่ยเห็นไหมน้ำแข็งแห้ง เกิน
ใส่ทั่วเลยฮะ
พอ
เออ
เออเห็นไหมใส่น้ำเพิ่มมาได้เลย เนี่ยขึ้นแล้วอุ้ย อุ้ยแตก
เธอรู้แล้วเราต้องใส่น้ำให้ทั่วน้ำแข็งแห้งมันถึงจะขึ้นฟอง
ขึ้นเท่าไหร่ก็แตกเท่านั้นนะ
เจ๋ง
มันออกข้างหลังอะมันเหมือนน้ำตกเลยอะ อุ้ยปล่อยขึ้นไป ขึ้น
แตกฮะ
แตกฮะขึ้นเท่าไหร่แตกเท่านั้นฮะ มันเอ็นมาข้างหลังแล้วหอเอ็นปีซ่า
ว้
อุ้ยมันขึ้นมางอกขึ้นมาเป็นเนื้องอก
โอ้ย
ลงแล้วปุ่ม อุ้ยที่มันลงมาอย่างเงี้ย
ว้ามันขึ้นมาเรื่อยๆเลยอ่ะ
แล้วคนมันลงมาข้างล่างอย่างนี้เลยอะ แล้วไม่แตกเลยนะ
เออโดนโดนโต๊ะเลยยังไม่แตกเลย
อย่าอย่าจับ ปล่อย
ย้อยๆเลย โอเค
เล่น อันนี้คือการเล่นนะครับผม
เล่นเลยครับผม ใส่น้ำอีกนิดนึงนะครับ
จะขึ้นมาแล้วก็
ใส่น้ำให้หมดเลยนะครับ
เทมาเลย จะขึ้นมาแล้วก็เออจะขึ้นมาแล้วก็
อุ้ยได้เสียงไหมได้เสียงไหมได้เสียงไหม
ได้ยินได้ยิน experiment ไม่มี
เฮ้ยรอให้มันขึ้นมาเยอะๆเลย รอนะ
นี่ทุกคนไข่ปลาแซลมอน
เดี๋ยวจะรอให้มันขึ้นมาเยอะๆเลยนะ prim ชอบฟองแบบนี้มากเลยอะมันแบบเล็กๆเล็กๆมันไม่ใหญ่เกินไป
อืมใช่
ว้าว เสียงมันแบบ
เนี่ยบูบู
มันเหมือนปุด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 
มันเหมือน มันเหมือนน้ำกำลังเดือดอ่ะ เจ้าใช่
ใช่
ฝากหน่อยนะ
ฝากโฟม
โอ้โฟมขึ้นมาเหมือนวิกซ์ผมเลยอ่ะ โอ้
โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ ยเฮ้ย
วู้ ว้าว เต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เละตุ้มเป๊ะเลย สนุกมากเลย ไว้เพื่อนๆไปลองทำกันดูนะคะ
สนุกมากเลยครับ อยากให้ไปลองทำกันมากเลยอ่ะ
เฮ้ มาเล่นกัน
อย่าลืมนะว่าในนี้มีถ้วย
ใช่
เกือบลืมไปแล้วเนี่ย
ฟองมันแบบ
เฮ้ยมันเย็นอะ
เออ เย็นมากเลย
เย็น
สนุกมากเลย
ซื้อน้ำแข็งแห้งก้อนละห้าสิบบาท เล่นได้ตั้งเยอะเลยอ่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย